ปัจจุบันนี้โลกหมุนเร็วขึ้น วงการแพทย์ก็เช่นกัน ทุกวันนี้มีผลงานวิจัยตีพิมพ์ไม่ต่ำกว่า สามพัน บทความต่อวัน ตำราแพทย์ใหม่ๆ แนวทางการรักษาต่างๆ ก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ติดที่ว่าตำราแพทย์นั้นมักมีขนาดที่ใหญ่ น้ำหนักที่มาก ทำให้พกพาได้ไม่สะดวก ครั้นจะไปอ่านอีบุ๊กก็พบว่า อีบุ๊กแอปพลิเคชันของไทยนั้น ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการอ่านข้อมูลทางการแพทย์โดยเฉพาะ เนื่องจากว่าการอ่านต้องการการเข้าถึงข้อมูลอย่างรวดเร็ว มีการเปลี่ยนสลับไปมาของหน้าเพื่ออ้างอิงอยู่เสมอ อีกทั้งจะไปอ่านอีบุ๊กแอปพลิเคชันของต่างประเทศ ก็พบว่าหลายครั้งตัวโรคนั้นไม่เข้ากับบริบทของประเทศไทยเท่าไหร่นัก สวัสดีครับ ผมนายแพทย์คณพล ผมเป็นอายุรแพทย์ครับ ผมเองก็มีปัญหาเช่นเดียวกัน และเพื่อนแพทย์หลายๆคนก็มีปัญหาไม่ต่างกัน ผมและทีมงานจึงได้พัฒนาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า drbook ขึ้นมา drbook เป็นแหล่งรวมอีบุ๊กทางการแพทย์ภาษาไทย เราได้ออกแบบมาสำหรับการใช้งานทางการแพทย์โดยเฉพาะ สามารถให้ผู้ใช้งานเข้าถึงเนื้อหาที่ต้องการได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว สามารถค้นหาเนื้อหาที่ต้องการได้อย่างง่ายดาย สามารถขีดเน้นไฮไลท์เป็นสีต่างๆ จดบันทึกเพิ่มเติมเข้าไปได้เหมือนหนังสือจริงๆ สามารถทำ Favorite เนื้อหาที่เราใช้บ่อย เพื่อการเข้าถึงเนื้อหาที่รวดเร็วในยามฉุกเฉิน มีฟังก์ชันสำหรับแพทย์โดยเฉพาะ เช่น การคำนวณปริมาณยา หรือแม้แต่การแปลผลค่าของห้องปฏิบัติการต่างๆ drbook มีร้านหนังสือให้สามารถเลือกดาวน์โหลดข้อมูลต่างๆ เพิ่มเข้าไปในแอปพลิเคชัน ได้ทุกที่ทุกเวลา และ drbook ยังสามารถใช้งานได้ในหลายอุปกรณ์พกพาที่คุณมี และเราเชื่อว่า drbook จะทำให้แพทย์เข้าถึงข้อมูลได้ดีขึ้น สะดวกขึ้นทุกที่ทุกเวลา เพื่อการรักษาที่ดีขึ้น เพื่อสุขภาพประชาชนที่ดีขึ้น มาร่วมกับเราพัฒนาสุขภาพประชาชนไทยด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ